มาค่ะ คลิปนี้เราจะมาพับ กุหลาบแย้ม ลายกุหลาบแย้มนะคะ ทูโทน มาดูกันเลยนะคะ อุปกรณ์มีอะไรบ้าง ริบบิ้น ตาละฆังสีเหลือง ชมพู เราตัดริบบิ้น ตัดริบบิ้น สีชมพู ตัดปลายแหลมสองด้าน ความยาวที่ สามสิบห้า เซนค่ะ ปรับกล้องนิดนึง สามสิบห้า เซนนะคะ อันนี้ เกสร สีเหลืองตัดที่ ยี่สิบ เซน เอาวางไว้ก่อน เราจะทำเส้นสีชมพู พับด้านสั้นมาข้างหน้า ข้างหน้าแบบนี้ สิบ เซนค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการล็อกเหรียญ หนึ่ง กับสอง ต่อไปเส้นที่สาม ขัดลงไปตรงนี้นะคะ เส้นที่สี่ หงายด้านสั้นขึ้นแบบนี้ เส้นสั้นแล้วก็สอดเข้าไปค่ะ แล้วก็ควักออกไปแบบนี้ ให้เป็นลายขัดกัน เรียกว่าฐานสี่ ฐานสี่ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่เหรียญบาทลงไป ทีนี้เราก็จะทำการล็อกเหรียญ พับบนลงล่าง พับซ้าย พับขวาไปซ้าย หนีบไว้นะคะ บีบให้แน่น พับล่างขึ้นบน ตั้งขึ้นแล้วก็ บนลงล่างล็อกเหรียญแบบนี้ค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ พลิกไปด้านล่าง พลิกกลับมาอีกด้าน ทำการล็อกเหรียญค่ะ ล็อกเหรียญให้ครบทั้งสี่มุมเสร็จแล้วกดบีบให้แน่น พลิกกลับมาอีกด้านหนึ่ง มีด้านยาวตรงนี้ค่ะ เราจะทำกลีบกุหลาบตรงนี้ก่อนนะคะ กลีบกุหลาบมุมนี้ค่ะ เริ่มกันเลย พับไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ ใช้นิ้วชี้ล็อกไว้ แล้วก็ม้วนเป็นกลวย เป็นกลวย ไกวคว่ำหรือว่าโบคว่ำแบบนี้แล้วก็ สอดไปที่ฐานของเขาเอง แล้วก็ดึง จัดแต่ง ดึงให้สวย บีบให้แน่นค่ะ ต่อมากลีบที่สอง คว่ำไปข้างหลังนะคะ แบบนี้ แล้วก็ม้วนเป็นกลวยคว่ำ หรือว่าเป็น โบคว่ำแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะ จากนั้นเราก็เลื่อน เสียบปลายเข้าไปที่ฐานล่าง เนี่ย เห็นไหมถ้า เราต้องจับเอาไว้ด้วยเดี๋ยวเขาเลื่อน อ่า จับไว้อย่างนี้ แล้วก็เสียบเข้าไปที่ฐานล่างของเขาแบบนี้ค่ะ จะได้ไม่ยุ่งเหยิง แล้วก็ อ้าว เห็นไหมล่ะ เสียบผิดชีวิตเปลี่ยนเลยจริงๆ อ่า เอาใหม่นะคะ เอาใหม่นะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้แล้วก็ ใช้นิ้วชี้ล็อกไว้แบบนี้ แล้วก็ม้วนค่ะ ม้วนให้เป็นกลวย เป็นโบแบบคว่ำลงแบบนี้ แล้วก็เสียบ เสียบลงที่ฐานล่างของเขาเอง แล้วก็ดึง แปลกเฮ้ย เดี๋ยวนะ เอาใหม่ค่ะ เสร็จแล้ว แบบนี้ เราต้องจับเอาไว้ด้วย เดี๋ยวเขาจะเคลื่อน เดี๋ยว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  ได้แล้วนะคะกลีบที่สอง เราก็จะทำให้ครบทั้งสี่กลีบค่ะ ทำวนไป ไปทางหลังแบบนี้ค่ะ จับริบบิ้นตรง คว่ำไปข้างหลังแล้วก็ม้วน เป็นโบแบบนี้ค่ะ เป็นโบ แล้วก็เสียบไปที่ฐานล่าง จับเอาไว้จะได้ช่วยเขาให้อยู่ทรง นี่เราก็ต้องใช้เทคนิค ตกแต่ง จับช่วยเขาหน่อย เพราะว่าริบบิ้นอะถ้าเราใช้งานเยอะมันจะงอง่าย จะม้วนทำให้เราดึงยาก ต่อมา ตรงนี้เป็นเส้นคู่ ดึงเส้นนี้กลับมาข้างหลัง นิ้วโป้งล็อกไว้ แล้วก็ทำกลีบที่สี่หมุนไปข้างหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นกลวย ทำเป็นกลวยค่ะ กลวยคว่ำแบบนี้นะคะ หรือว่า เป็น หรือว่า ทำเป็นโบคว่ำเสียบที่ล่างฐานของเขาเอง ได้แล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะตกแต่ง ตกแต่งด้วยการดึงเก็บ เก็บริบบิ้นก่อนนะคะ ให้อยู่ทรงให้ล็อก เป็นแนวตั้งเส้นตั้ง กลีบตั้งก็จะสวย เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะวางไว้ก่อน ด้านหลังนี้แล้วก็ ตัดค่ะ ด้านหลังนี้ต้องใช้กรรไกรธรรมดาตัดก่อน แบบนี้นะ อันนี้คือด้านหลัง ต่อมาด้านหน้า เราจะใช้ สีเหลืองที่เราตัดไว้นะคะ เส้นสั้น เสียบ ด้านนี้ค่ะ ลง ข้างบนเลยค่ะ เสียบข้างบนเส้นสีชมพูให้ครบทั้งสี่เส้น หมุนไปทางซ้าย เสียบข้างบนเส้นสีชมพู ได้แล้ว ต่อไปหมุนไปทางซ้าย ริบบิ้นสีเหลืองเส้นที่สามเสียบบน เส้นชมพู ได้แล้วคู่ที่สาม ต่อไปคู่ที่สี่ สีเหลือง เสียบลงค่ะ เดี๋ยว ถ้ามันขวางเราก็จะจับอันนี้ออกก่อน แล้วก็เสียบ เป็นคู่ ได้แล้วค่ะ ดึงให้กระชับเป็นคู่ ตกแต่งก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะพับ ดึงให้กระชับก่อนให้แน่นๆ ได้แล้วค่ะ ข้างบนจะเป็นสีเหลือง ข้างล่างเป็นสีชมพู ต่อมาเราก็จะวางไว้ก่อน เราก็จะทำแบบนี้ค่ะ จับขึ้นมาคู่ที่หนึ่ง คู่ที่สองทับคู่ที่หนึ่ง คู่ที่สามทับคู่ที่ สอง คู่ที่สี่ทับคู่ที่สาม ทับซ้อนกันแบบนี้นะจ๊ะ ได้แล้วเราก็ใช้ มือขวา ใช้มือขวา จับบิด ม้วนไปทางขวา เพื่อที่จะทำเกลียว ทำกลีบ ลืมให้ดูค่ะ ทำกลีบนี้นะจ๊ะ หมุนแบบนี้ค่ะ หมุนทำเกลียวข้างใน กลีบข้างในนะคะ จากนั้นเราก็ กดเอานิ้วโป้งข้างซ้ายเนี่ย กดไว้ค่ะ ไม่ให้เขาเคลื่อน ในขณะที่เราม้วนเราก็ดึงคู่ริบบิ้นอ่ะ สี่คู่ตรงนี้ด้วย ให้ตึงๆ เราก็จะพัน ทำเกสร จนกว่าจะพอใจ หรือว่าได้เล็กได้ใหญ่ตามที่เพื่อนๆต้องการนะจ๊ะ ทีนี้พอแล้ว ครูจ่อยก็จะหนีบไว้ตรงก่อน คู่สามคู่นะหนีบไว้ เราก็จะทำ แบบนี้ค่ะ เอาสีเหลือง ทำข้างใน นะคะ จับสีเหลืองมา หงายขึ้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็เสียบลงไปตรงนี้นะคะ เสียบลงไปข้างล่างตรงนี้ค่ะ เสียบให้ทะลุลงไปข้างหลัง แล้วก็พลิกกลับมาตรงนี้ค่ะ ดึงล็อกได้แล้วหนึ่งอัน ต่อมา ชมพูอันนี้เราจะปล่อยไว้ เราก็จะหยิบเส้นสีเหลือง เส้นสีเหลือง ตรงนี้เราก็จะหนีบไว้ค่ะ สีเหลืองก็จะทำแบบนี้นะคะ แล้วก็เสียบเข้าที่ฐานล่างของตัวเอง ดึงล็อกแบบนี้ค่ะ ได้แล้วอันที่สอง ต่อมาชมพูเส้นนี้เส้นนอกปล่อยไว้ก่อน เราเอาสีเหลืองออกไป สีเหลืองแล้วก็จะเหน็บเหมือนเดิม เสียบเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ ดึงคู่นี้ให้ตึงก่อนนะจ๊ะ ชมพูปล่อยไว้ค่ะ สีเหลืองนี่ เสียบเข้าไปค่ะ เสียบเข้าไปใต้ฐานของตัวเอง ถ้าดึงยากแล้วก็ใช้แหนบ พลิกกลับมาด้านล่าง ด้านหลัง ใช้แหนบช่วยดึงค่ะ เสียบหนึ่งคู่ ต่อไปหมุนไปทางซ้ายอีก ชมพูตัวนี้เราก็จะปล่อยไว้ค่ะ แล้วก็จะหนีบชมพูเส้นนี้ไว้ ชมพูนี้ปล่อยนะจ๊ะ ทีนี้เราก็จะทำเส้นนี้ค่ะ สีเหลืองตรงนี้ เหมือนเดิม หงายริบบิ้นขึ้นอย่างนี้นะจ๊ะ แล้วก็เสียบลงไปฐานล่าง ใช้แหนบช่วยเสียบ แล้วก็พลิกด้านหลัง แล้วก็ดึง ทีนี้เราก็จะดึงเส้นสีเหลืองให้ตึงก่อน จัดเก็บความเป็นระเบียบ ดึงเส้นเหลืองให้แน่นนะคะ ได้แล้วค่ะแบบนี้ ต่อมาเราก็จะเหลือเส้นสีชมพูทำเป็นกลีบ กลีบนอก มาดูกันเลยค่ะ กลีบนอกตรงนี้เราจับนะคะ ชมพู จับแล้วก็โค้งไปข้างหลังแบบนี้ค่ะ เห็นไหมเอ่ย โค้งไปข้างหลัง เสียบตรงนี้ค่ะ นี่ง่ายๆ เสียบ แล้วก็ดึงได้แล้ว ชมพู ต่อมาก็พลิกมาทางซ้าย หมุนไปทางซ้ายอีก เส้นสีชมพูตรงนี้ก็โค้งไปแบบนี้ค่ะ โค้งไปข้างหลังนะคะ โค้งไปข้างหลัง แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เก็บตรงนี้ก่อน ทำไมนะจ๊ะ โค้งไปข้างหลังแบบนี้ค่ะ แล้วก็เสียบลงไป เสียบข้างล่างตรงนี้แล้วก็ดึง ได้กลีบนอกอันที่สองแล้วนะจ๊ะ ต่อมา ชมพูเส้นนี้ ชมพูเส้นนี้แล้วก็ดึง โค้งไปข้างหลังแบบนี้ค่ะโค้งแบบนี้นะ แล้วก็พลิกด้านล่างขึ้นมา เสียบใต้ฐานข้างล่างตรงนี้แล้วก็ดึง กลีบนอกอันที่สามเสร็จแล้วเหลืออันที่สี่ก็เหมือนเดิม ตรงนี้นะ เราก็ต้องเก็บข้างล่างออกก่อน แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ต้อง พับแม่ข้างหลังจะได้ง่าย ดึงแบบนี้ค่ะ ม้วนโค้งไปข้างล่างข้างล่างแบบนี้ข้างหลังนะคะแล้วก็เสียบ ง่ายๆ เสียบนะคะนี่เสียบลงไปแล้วก็ดึง ได้ กลีบนอกสี่กลีบแล้วค่ะหนึ่งสอง จัดแต่งให้เรียบร้อยให้กระชับ อันที่สามกลีบนอกอันที่สามสีชมพู กลีบนอกอันที่สี่ ดึงให้กระชับให้เป็นรูปทรงกลีบสวยๆถ้ายังไม่ฟูยังไม่ได้ดั่งใจก็ใช้แหนบช่วยดึงจ้า เนี่ยจัดแต่งเขาให้สวยๆ ให้กลีบนอกฟูๆหน่อยก็จะสวยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะ นี่ ต่อไป นี่ เอาเอาแหนบสอดเข้าไปแล้วก็ดึงออกมา จะได้ฟูๆสวยๆ เนี่ยเริ่มสวยแล้ว แล้วก็ดึงอีกเสร็จแล้วค่ะ ได้แล้ว ทีนี้ <coughs> เราก็จะพลิกกลับมา เราจะพลิกกลับมาด้านนี้ ด้านนี้เราก็ เหมือนกันเลยค่ะ ใช้ กรรไกรฟันปลา หรือกรรไกรธรรมดาก็ได้ ตัด ให้สวย มีสีสัน มี ลวดลาย <coughs> มีลวดลาย ค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้องเพื่อนๆเหรียญโปรยทาน กุหลาบแย้มเห็นไหมคะกุหลาบแย้ม ทูโทน เหรียญโปรยทานกุหลาบแย้มทูโทนนะคะ ใช้สองสี ก็ดูสวยงามมีสีสันไปอีกแบบนะคะ อย่าลืมฝึกทำทำจนคล่องแล้วก็ซื้อหาริบบิ้นที่เราชอบ ใช้ริบบิ้น เบอร์สองนะคะ ตาละครังจะใช้ดีค่ะ หากคลิปนี้ถูกใจก็ฝากกดติดตามที่ช่อง YouTube นะคะ นานาสาระดี by ครูจ่อยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ